งาน เชลซีฟลาวเวอร์โชว์ นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ หก ที่เราจะไป รูปแบบที่ผมจัดทุกๆ ปีเนี่ยมองปั๊บต้องรู้เลย หนึ่ง ประเทศไทย สอง ความโดดเด่นของเรา สาม สีสันกล้วยไม้ของเรา ที่จริงเราอยู่ใน category ของ Flower Arrangement ผมเองก็หวังว่าปีนี้เราคงจะได้รางวัลนะครับโกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง งานเชลซีเนี่ยทุกคน recognize ว่าใช่ และเป็นงานแรกของประเทศอังกฤษ คือช่วงสปริงเนี้ยอันนี้เป็นงานแรก และควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยท่านให้ความสำคัญ โดยท่านได้เสด็จทุกๆปี และทางเชื้อพระวงศ์ก็เสด็จร่วม ดังนั้นปีนี้ก็หวังว่าท่านจะมาเสด็จผ่านบูธเราเหมือนกันครับและและนี่นะครับคือ ผลงานที่เราจะเอาไปโชว์ที่อังกฤษปีนี้นะครับ แต่ก็เรียนให้ทราบนิดนึงว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับ เราก็มีจุดที่ต้องแก้ไขทั้งสีสัน และทั้งสัดส่วนและการจัดสไตล์การจัด อันนี้เราก็จะแก้ไขกันครับ